สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านกันด้วยนะฮะหลังจากที่ผมบวกเครื่องรางชมพูมาเป็นระยะเวลานานในที่สุดวันนี้ก็บวก10ติดสักทีนะฮะผมก็เลยจะมาทำคลิปวิธีสร้างและอัปเกรดเครื่องราง Chaos ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อันดับแรกเพื่อนๆจะต้องทำ quest ในเรื่องที่มีชื่อว่า Could Left by Ancient Artifact นะฮะให้จบก่อนนะฮะจึงจะสามารถ craft เครื่องราง Chaos ได้นะฮะเงื่อนไขในการรับ quest ในเรื่องอันนี้ก็คือจะต้องบวก10เครื่องรางชมพูนะฮะธาตุใดก็ได้จำนวน1ชิ้นให้สำเร็จนะฮะ quest ในเรื่องก็จะเปิดให้ทำกันนะครับ quest ในเรื่องอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะฮะสามารถวิ่ง auto ได้เลยนะฮะแต่จะมี quest ที่6นะฮะโดยภารกิจก็คือจะให้เพื่อนๆมอบตราสัญลักษณ์สีทองที่เอาไว้เสิร์ฟ option เครื่องรางนะฮะแบบที่ยังไม่เปิดจำนวน50ชิ้นนะฮะจึงจะสามารถผ่าน quest ได้นะครับตราสัญลักษณ์สีทองต้องเป็นแบบซื้อขายได้เท่านั้นนะถ้าเป็นแบบซื้อขายไม่ได้จะไม่สามารถส่ง quest ได้นะครับวิธีสังเกตว่าเป็นแบบขายได้หรือขายไม่ได้ก็คือให้ดูด้านล่างของ item นะถ้าขายได้ก็จะมีรูปตาชั่งเหมือนตามรูปตัวอย่างนี้นะครับ และเมื่อทำ quest สำเร็จแล้วนะฮะเมนูในการ craft เครื่องราง Chaos ก็จะขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ craft กันนะฮะในหน้าต่าง craft เครื่องราง Chaos จะใช้ item 3 ชนิดในการ craft ได้แก่เครื่องรางชมพูบวก10 1ชิ้นนะครับหินอาคาจำนวน30 เม็ดแล้วก็หิน Chaos ฟ้าจำนวน10 เม็ดนะฮะส่วนเงิน silver ในการสร้างจะใช้อยู่ที่ 10,000 silver นะครับ และเมื่อกด craft แล้วนะฮะก็จะได้เครื่องราง Chaos ระดับ0นะครับเครื่องราง Chaos ระดับ0จะมีพลังต่อสู้รวมมากกว่าเครื่องรางชมพูบวก10แค่10หน่วยนะครับ ต่อมาเราก็มาดูวิธีการอัปเกรดเครื่องราง Chaos กันบ้างนะครับในการอัปเกรดเครื่องราง Chaos จะใช้ item 2 ชนิดในการอัปเกรดแต่ละครั้งก็คือหินอาคาจำนวน 1 เม็ดแล้วก็ชิ้นส่วนมิติจำนวน 50 ชิ้นนะฮะยิ่งเราบวกเครื่องราง Chaos ระดับสูงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องใช้ชิ้นส่วนมิติในการอัปเกรดมากขึ้นเท่านั้นนะครับส่วนหินอาคายังใช้ 1 เม็ดคงเดิมนะครับ และโอกาสอัปเกรดสำเร็จเริ่มต้นจะอยู่ที่ 10% นะฮะและเมื่ออัปเกรดล้มเหลวจะใช้ใบกู้กันแตกจำนวนตามที่กำหนดในการกู้คืนนะฮะอันนี้ก็จะเหมือนกับการบวกเลยนะฮะก็คือยิ่งระดับสูงมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งใช้ใบกู้กันแตกมากขึ้นเท่านั้นเช่นกันนะครับและสามารถบวกเครื่องราง Chaos ได้สูงสุดถึงบวก10นะครับเครื่องราง Chaos ระดับบวก10จะมีพลังต่อสู้รวมมากกว่าเครื่องราง Chaos บวก0 300 หน่วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีช่องทางในการเติมเกมมือถือราคาถูกมาแนะนำเพื่อนๆกันนะฮะซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านใดที่กำลังจะเติมเกมหรือมองหาช่องทางในการเติมเกมดีๆก็ขอแนะนำร้านที่มีชื่อว่า OverTopup นะฮะซึ่ง rate ในเกม Black Desert Mobile ของร้านนี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับยิ่งเติมมากก็ยิ่งคุ้มมากนะฮะสามารถดู rate ต่างๆได้ตามรูปนี้เลยนะฮะและร้านนี้ก็ยังสามารถเติมเกมอื่นๆได้อีกด้วยนะฮะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถพิมพ์ช่องค้นหาใน Facebook คำว่า OverTopup หรือจะกดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้เช่นกันนะครับและเมื่อเข้าไปยังหน้า Facebook แล้วก็ inbox ไปสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะฮะหรือจะ add ไลน์ไปสอบถามก็ได้เช่นกันนะครับโดยพิมพ์ค้นหาในไลน์คำว่า @over_topup นะครับ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิปสร้างเครื่องราง Chaos นะฮะถ้าเพื่อนๆงงหรือว่าสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาถามหรือพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ